กาหลงตายยากจริงๆเลยนะเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีจ้ะพี่
เวลาไหว้พี่เราไม่ต้องไหว้ต่ำแบบนั้นก็ได้
อ้าวทำไมล่ะพี่ฉันเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยไงเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนก็เลยต้องแบบว่าอ๋อแบบไหว้แบบข้างล่างนิดนึ
คนกันเอง เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่
ง พี่นี่นะ
แต่งตัวซะสวยเลย
อ้ายแน่นอนอยู่แล้วพี่
มีเรื่องอะไร จะไปเที่ยวอะไร
จะมาหาผู้ชายเนี่ยฉันก็ต้องแต่งตัวสวยๆแล้วก่อนที่ฉันจะมาหาพี่เนี่ยนะฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนมาไงพี่
อ๋อ
เออฉันไปเที่ยวกับเพื่อนมาเนี่ยแล้วทำให้ฉันรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนฉันน่ะมันชอบพี่แล้วมันจะมาบอกรักพี่แต่ฉันน่ะเตือนมันไงว่าเฮ้ยไม่ได้นะแกแกเป็นผู้หญิงอะจะไปบอกรักผู้ชายได้ยังไงมันไม่ใช่เลยมันไม่ได้ขนาดฉันอยากได้พี่เขาเป็นผัวแทบตายฉันยังไม่กล้าบอกเลย
เดี๋ยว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  พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้ตอนตอนท้ายๆพี่ฟังไม่ค่อยถนัดนะพูดใหม่ดิ
โอ๊ย ฉัน
อยากอยากได้อะไรนะ
ฉันฉันอยากได้พี่เป็นผัวจ้ะ
กาหลง
โอ๊ย
จะพูดอย่างนี้ได้ยังไง เราเติบโตมาด้วยกัน
โอ้
ห้ามคิดแบบนี้เลยรู้หรือเปล่า
โถพี่ไหนๆก็พูดไปแล้วอะนะเอางี้ละกันไปเป็นแฟนกันเลยพี่ไป
เดี๋ยวมันจะขออะไรง่ายกันอย่างนี้
อ้าวก็ง่ายๆตรงๆไม่ต้องอะไรมากมายอะพี่
เรือ ไปซะเลยไปซะเลยเดี๋ยวพี่จะตีก้นให้
ทำไมอะพี่
พี่ไม่ชอบไม่ชอบเจ้าไป
โอ้พี่อะ ขอมอบความรักของเบญจรัตน์ต่อให้สลัดก็ไม่หลุด ขอให้ชัดๆฟังเบญจรัตน์สักชุดหรือพี่โน่เป็นตุ๊ดไม่ต้องตอบ
พูดอะไรนะ
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมพี่โน่
อย่าพูดแบบนี้
ยั่วกันขนาดนี้ปั้มขนาดนี้คนอื่นเขาได้กันไปแล้วแต่พี่น่ะปฏิเสธหนูตลอดเลย
อย่าพูด อะไรอะไร
ขอมอบความรักของเบญจรัตน์ต่อให้สลัดก็ไม่หลุด ขอให้ชัดๆฟังเบญจรัตน์สักชุดหรือพี่โน่เป็นตุ๊ดไม่ต้องตอบอุตส่าห์ยัดเยียดหรือพี่เกียรติผู้หญิงไม่สนหรือไอ้สิ่งสวยๆของดีๆฟรีอีกด้วยลองซอสักถ้วยปะโถ เบลมาบอกรักพี่ไม่รับรักยืนถือเป็นหลักกิโล
โอ้โหดูถูก
ดูถูกสิ
พี่ แม่ดูดูถูกเนาะ
ไม่ดูถูกได้ไงอะพี่
ดูถูกพี่จริงหญิงปากจัดแม่เป็นจะรักดาวร้าย ทาสุดที่รักมักอันตรายพี่ไม่อยากต่อตาย ตอบโต้ เปรียบเป็นหลักกิโลหรือว่าหลักอะไร หลักเล็กหลักใหญ่หลายหลัก เนี่ยถ้าเจอหลักนี้ น้องพี่จะหนักเพราะนี่มันหลักนีโน่
ก็เพราะหลักนีโน่เนี่ยแหละก็เลยอยากลองไงพี่
อย่าลองเลย
ทำไมล่ะ
ไม่พูด
แหมแสดงว่ามันต้องมีอะไรเยอะ
จะร้อนหนาวนอนไม่หลับ เพราะหลักระดับ ตอปิโด
โอ้โห น่าลอง จ้องมองกันอยู่ได้ ข้องใจหรือเปล่าพี่